สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่ของพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่ของพยอมก็ จะพาเข้าสวนครัวอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีทั้งหนอนแล้วก็เพลี้ยอ่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังใบเริ่มระบาดหนักอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหนอนนะคะ ตัวใสๆแบบนี้นะคะ เป็นหนอนคืบนะคะ หนอนกินผักนะคะ ตอนนี้เริ่มเยอะอีกแล้วนะคะ เพลี้ยก็เริ่มเยอะนะคะ นี่ค่ะ เริ่มมีแล้วนะคะ ใบบอนของบ้านไร่ของพยอมก็กำลังสวยเลย นี่ค่ะ ถ้าเห็นใบหยิกนะคะ ให้ดูหลังใบเลยนะคะ อันนี้มีทั้งหนอนแล้วก็ทั้งเพลี้ยดูรวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้เยอะมากๆเลย นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ ไม่ได้มาดูสองสามวันนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเห็นใบใบหยิกแบบนี้นะคะ ให้ดูหลังใบได้เลยนะคะ จะมีเพลี้ยอ่อนลงนะคะ ตอนนี้ ช่วงนี้เพลี้ยเริ่มระบาดลงแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำ ผักนะคะ นี่ค่ะ ลงเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องเอาน้ำขี้เถ้ามาฉีดพ่นแล้ว เมื่อวานนี้ลูกหลานมานะคะ ก็ได้ถอนผักเอาไปให้นะคะ ถอนหอมไปให้ เขาไปกินกันนะคะ ว้าวว้าวว้าว เพื่อนเพื่อน นี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรแปลกไหมคะ อีเหนาใบสีชมพูนะคะ ปลายใบเริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะคะ ถ้าใบเขาเป็นสีชมพูทั้งหมดก็คือ บุษบานะคะ อันนี้ก็เป็นหัวที่ ช่อง ในหัวยาป้าเอียดนะคะ ช่อง ในหัวยาไลฟ์สไตล์ Channel นะคะ ให้มานะคะ นี่ค่ะ โอ้โห ดีใจมากๆเลย ขอให้เป็นบุษบาจริงๆเถอะ อันนี้ก็เพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อนลงเยอะเลยนะคะ ส่วนตรงนี้ที่บ้านไร่ของพยอมได้แยกเขามานะคะ ยังยังไม่มีเพลี้ยนะคะ ช่วงนี้ แถบทางนี้ยังไม่มีเพลี้ย ก็ประมาณถ้าเราไม่ทำอะไรนะคะ อีกประมาณสองสามวันก็เพลี้ยก็จะลามลุกลามมาจนถึงแถบทางนี้นะคะ ก็มัวทำในสวน เลยไม่ได้เข้ามาดูในแปลงผักนะคะตอนนี้เพลี้ยเริ่มระบาดนะคะถึงจะการมุ้งเขียวแบบนี้นะคะรอบ แต่ก็ไม่สามารถที่จะกันเพลี้ยได้นะคะเพราะเพลี้ยเป็นเพลี้ยตัวเล็กสามารถปลิวมาตามลมได้นะคะสำหรับตัวแก่ของเขานะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผักชีนะคะที่เมื่อวานนี้ก็ถอนให้หลานไปนะคะ นี่ค่ะ ถอนไปเยอะพอสมควรนะคะ ก็ยังเหลือไว้บ้าง ต้น ก็กินได้ตามสบายแล้วนะคะตอนนี้ เก็บกินได้ตลอด เอ๊ะทำไมใบ ทำไมใบแหว่งหมดเลยแสดงว่าจะต้องมีอะไรแปลกๆแน่เลยตรงนี้ ใคร ใครมาแอบกินใบกุดหมดเลย แต่ตอนนี้ก็มี <coughs> ตั๊กแตนนะคะ เข้ามากินเหมือนกันนะคะเมื่อกี้นี้จับได้สามตัวนะคะนี่ค่ะ ใบกร่อนหมดเลยนะคะ อันนี้สงสัยจะไม่ใช่หนอนนะคะถ้าหนอนจะต้องมี ขี้เขานะคะเกาะอยู่นะคะแต่นี่ไม่มีนะคะ เดี๋ยววันนี้จะต้องมาถอน หญ้าสักหน่อยนะคะ นี่ไงคะ เจอตัวแล้วนะคะนี่ค่ะ สองชนิดสามตัวนะคะมีทั้งตัวสีน้ำตาลแล้วก็ตัวสีเขียวนะคะมีเกาะหลังก็ด้วยนะคะ นี่ก็คือศัตรูพืชอีกชนิดหนึ่งนะคะ อุ้ยตรงนี้มีเพลี้ยอีกแล้ว อันนี้บ้านไร่พยอมจะถามเพื่อนๆนะคะปลูกผักครั้งไรจะมีผักชนิดนี้นะคะที่ใบเขามีขนๆนะคะ ปะปนมาทุกครั้งนะคะบางคนเขาบอกว่า เป็นเป็นผักอะไรสักอย่างหนึ่งใบมีขนขนกินรสชาติจะออกขมนิดๆนะคะ ส่วนตรงนี้สงสัยบ้านไร่ของพยอมจะต้องเก็บกินแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มมีเพลี้ยถ้ากวางตุ้ง ฮ่องเต้มีเพลี้ยนะคะกำจัดยากมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำขี้เถ้าหรือว่า บางบ้านจะใช้สารเคมีก็กำจัดไม่ได้นะคะเพราะใบเขาจะค่อมๆห่อๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องมาเก็บไปแล้วล่ะค่ะ อยู่นานรอนานไม่ได้แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นใบต่างโอหรือว่าขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นลำต้น ที่บ้านไร่ของพยอมได้เอา ลำต้นของ ที่เราไปซื้อมานะคะซื้อมากินแล้วเราก็ตัด เหลือแต่รากเขาเราเอามาจิ้มไว้นะคะนี่ค่ะ ถ้าเราเป็นครัวเล็กๆนะคะเราก็สามารถที่เราจะเด็ดกินก้านนะคะไปเรื่อยๆนะคะกินได้ตลอดนะคะ สำหรับขึ้นช่ายนะคะ นี่ค่ะงามนี่ก็ ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ ยำได้แล้วนะคะ วันนี้ก็พามาดูพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ของบ้านไร่ของพยอมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ